เดี๋ยวจะพาไปกิน ข้าว ที่ร้านนายจินไก่อบโอ่ง นายจินนั่งไม่ได้นะคะ ก็เลยย้ายมาเป็นร้านครัวแอบอร่อยแทน น่าจะนั่งได้ แต่เว้นระยะห่าง นั่งได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้มานาน ตอนนี้ร้านเปลี่ยนเมนูใหม่แล้วจ้า ดูสวยดูดีขึ้น ก็อันนี้บรรยากาศในร้าน มากินตั้งแต่เป็นร้านเล็กๆ ตอนมาอยู่ระยองใหม่ๆ
โต๊ะเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ มีโต๊ะเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็โต๊ะใหญ่
กินร้านคนไม่คมไหม
ๆ อืม วันนี้ไม่มีคนเลย
ช่วงโควิด
อันนี้เรามาก่อนเที่ยงปะเนี่ย อ๋อ เที่ยงกว่าแล้วนี่ จะบ่ายโมงแล้ว
บ่ายสองจะ
อืม